ชอบมากจัดอันดับอะไรแบบเนี้ย เออ มา ไปไหนไม่บอก ก็ มันก็ควรบอกหน่อยไหม สักสี่ละกัน
เรียกว่าฟินไม่ไหวเลยค่ะสำหรับบิ๊กเบสในช่วงนี้มีความหวานสุดจนแฟนคลับใจละลายไม่ไหวแล้วค่ะ เชื่อได้เลยค่ะว่าทุกคนในช่วงนี้บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และเบสคำสิงห์ค่ะดูหวานเป็นพิเศษทำเอาแฟนๆแอบจิ้นไม่หยุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ไลฟ์ด้วยกัน หรือเป็นการบอกฝันดีของทั้งคู่นั่นเอง แต่ล่าสุดนะคะยังมีเรื่องราวที่ทำให้แฟนๆฟินหนักกว่าเดิมอีกค่ะขอย้อนความไปวันก่อนล่าสุดนะคะ มีเรื่องราวฟินๆตั้งแต่บอยบิ๊กทักไปหาแม่ของเบสนะคะทำเอาแฟนๆต้องยิ้มตามและโมเมนต์ที่ทำให้หัวใจละลายสุดๆก็คือบิ๊กหยิบสร้อยคอนะคะที่เบสซื้อให้ในวันเกิดหลายปีที่แล้วมาใส่ด้วย แถมยังลงคลิปใส่สร้อยเส้นนี้ไม่พักเลยค่ะและล่าสุดนะคะไม่ได้ใส่เงียบๆด้วยแต่อวดกลางไลฟ์ให้แฟนๆได้เห็นแบบเต็มๆเลย ทั้งสายตาและรอยยิ้มของบิ๊กเวลาพูดถึงเบสชัดเจนเลยค่ะว่าภูมิใจและปลื้มมาก แฟนๆ ก็เรียกได้ว่าฟินกันสุดๆเลยค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่การใส่ของขวัญแต่เป็นโมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความห่วงใยและความใส่ใจระหว่างของทั้งคู่ค่ะ บวกกับโมเมนต์การไลฟ์สดด้วยกันนะคะ การบอกฝันดีกันเป็นห่วงกันต่างๆ นี่เลยค่ะคือความใส่ใจเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันทำให้คนดูรู้สึกถึงความอบอุ่นและความน่ารักของเพื่อนซีคู่นี้ค่ะและเมื่อคืนนะคะสาวเบสก็ยังไม่พลาดที่จะออกมาเล่นฟิลเตอร์จัดอันดับในโซเชียลอีกด้วยว่า งานนี้แฟนๆแอบคิดว่าไง ว่าเธอแอบสื่ออะไรถึงใครอยู่หรือเปล่าก็เป็นได้ค่ะ โดยเป็นการจัดอันดับนะคะนิสัยคนรู้ใจ เอ๊ะ ยังไงจิ้นกันหนักมากๆเลยค่ะ ว่าอยากให้ใครเห็นหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือเปล่าเอ่ย ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปเต็มๆกันค่ะ
ชอบมากจัดอันดับอะไรแบบเนี้ย เออ มา ไปไหนไม่บอก ก็ มันก็ควรบอกหน่อยไหม สักสี่ละกัน ติดเพื่อนมากกว่าเรา อุ๊ย อันนี้ชิลมากทุกคน หนูสบายมากเรื่องนี้ ติดเพื่อนเนี่ย เข้าใจ ไม่ตั้งใจฟังเวลาพูด เออ ถ้าเขาจำไม่ได้ว่าหนูพูดอะไรก็สามละกัน ตอบช้า หนูก็ตอบช้าเหมือนกัน ยังไงดีนะ เจ็ดละกัน ไม่ลงรูปคู่ทำ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ หนูก็เป็นเหมือนกัน เออ ไม่เป็นไรหรอก เข้าใจได้ พื้นที่ใครพื้นที่มัน โกหกว่านอนแล้วแต่ออนไอจี ได้อีกละ หนูก็เป็นอีกอะ หนูก็เป็นเหมือนกัน เก้าละกัน ไม่มีเซอร์ไพรส์วันสำคัญ อุ๊ย ไม่ได้ อันนี้ซีเรียส หนึ่งไปเลยแล้วกัน อันนี้ก็ปกติหนูก็กดเหมือนกัน ไม่เป็นไร ไม่มีเวลาให้กัน ก็เข้าใจได้นะ ไม่เป็นไรอะ ถ้าติดงานก็ไม่เป็นไร นัดแล้วมาสายหลายชั่วโมง จริงๆอันนี้ก็ไม่โกรธนะ แต่เหลือสองเหรอ คือหนูสามารถนั่งรอได้ จริงๆ หรือไปแล้วเขายกเลิกก็กลับบ้าน เอองั้นไม่เลือกละกัน เบอร์สองก็ค่อยว่ากัน แต่อันนี้มันไม่เหมาะอยู่อันที่สอง